บ มันแมนบ่ล่ะมันบ่แมนวิดีโอเด่น ครับ เอฟ ซี ต่างๆครับสวัสดีครับ ดีเจรื่นรมย์ครับ มาแล้วมาถ่ายคลิปทั้งบันเหมือดขาว สะพานน้อยครับเหมือดขาวข้ามสะพานน้อยไปบันเหมือดขาวครับ มาส่งยาเสือโคร่งมาส่งวิทยุ หลายบ้านหลายบอนครับ ก็เลยมาพ่อสะพานน้อย บ้านเหมือดขาวครับ นี่ไปทางเหมือดขาวครับสะพานน้อยเด้อบ่เป็นสะพานซี่เด้อดิเด้อ สะพานไปทางบ้านเหมือดขาวอืมพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆกันเลยกันครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ ทุกหมองทุกบอนครับ บรรยากาศ เด้ บรรยากาศสะพานน้อยไปบ้านเหมือดขาว อ่ะเดินทางมาจากไกลเติบพี่น้องทรงยุกทรงยาครับ โอ้ยมันแดดครับมันแดด นี่ครับ ต้นมะปากคือเขาครับมาน้ำกัน หลายคนหลายคนครับ เอาพี่น้องเฮา เบื้องบรรยากาศสวยๆงามๆ ถ่ายคลิปครับ ดีเจรื่นรมย์ครับไปไหนมาครับโว้ย ไปส่งยาเขากลับมาพ่อแม่ครับมาพ่ออยู่กลางทางพอดี เป็นจังได
ครับสวัสดี
มาดี เอฟ ซี หน่อย เบิ้งเยอะเลย ก็เลยทำคลิปติดตามเยอะมากเนาะ
ครับ
อ่าโอเคพ่อแม่
ครับ
คือเก่าเด้อรายการเด้อเออมาพ่อพ่อแม่ครับโอ้ยคักหลายบาท <laughs> อ้าวโอเคโอเคโอเค มาพ่อพ่อแม่ครับพ่อแม่ร้านลาบ เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดี อ้าวพ่อแม่ร้านลาบนะครับมาเจอกันพอดีอยู่สะพานน้อยบ้านเหมือดขาว ว่าว่าจังหวะคักจะนอบาดนี้เนาะอืมมาเจอพ่อแม่ครับ เอฟ ซี พี่น้องสะพานน้อยเหมือนเขาครับตอนดีๆเจลื่นล่มครับมาส่งสินค้าแล้วก็เลยแวะมาครับมาพ้อกันพอดี อ่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งศูนย์คอนทวนไม่ปากมาน้ำกันพี่น้อง เอา กรมทางหลวงชนบทนี่เห็นบ่พี่น้องสะพานข้ามมันเหมือดขาวโอ้แดดฮ้อนครับเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ